ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย ซึโยอิ
ทัพไทยเดือดไม่เจรจาเขมรค่ะ กัมพูชาโชว์เก๋าขนปืนใหญ่เต็มแนวหน้า ส่งสไนเปอร์ BHQ พร้อมส่องไทยค่ะ กองทัพไทยเดือดจัดค่ะ ไม่รับเจรจาเขมรนะ กัมพูชาโชว์เก๋าขนปืนใหญ่เต็มแนวหน้า ส่งหน่วยสไนเปอร์ BHQ พร้อมบุกชายแดนส่องไทยค่ะ จากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะพลตรีวินไทยสุวารีค่ะโฆษกกองทัพบกได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ภายหลังจากที่กองทัพภาคที่หนึ่งและกองทัพภาคที่สองได้ทำการส่งหนังสือถึงภูมิภาคฐานที่สี่และที่ห้านะเพื่อเร่งรัดให้ฝ่ายกัมพูชาได้ดำเนินการตามข้อตกลงสำคัญทั้งสี่ข้อได้แก่การถอนอาวุธหนักการเก็บกู้ทุ่นระเบิดการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติและการบริหารจัดการชายแดนร่วมกันค่ะพลตรีวินไทยค่ะระบุว่าการดำเนินการดังกล่าวเป็นหนึ่งในมาตรการเร่งรัดให้ฝ่ายกัมพูชาได้เร่งพิจารณาดำเนินการอย่างจริงจังตามแนวทางข้อตกลงที่เห็นชอบร่วมกันแล้วเมื่อครั้งการประชุม จี บี ซี ที่ผ่านมาค่ะซึ่งปัจจุบันฝ่ายไทยได้พยายามเดินหน้าขับเคลื่อนเพื่อให้เกิดผลเป็นรูปธรรมแม้จะไม่ได้รับความร่วมมือจากฝ่ายกัมพูชาทั้งการเก็บกู้ทุ่นระเบิดการสกัดกั้นและก็ปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติรวมถึงการแก้ไขปัญหาการลุกล้ำดินแดนค่ะพลตรีวินไทยค่ะยังกล่าวว่าเชื่อว่าฝ่ายกัมพูชาค่ะจะเริ่มตระหนักว่าการเพิกเฉยหรือไม่จริงจังต่อการแก้ไขปัญหาทั้งสี่ข้อดังกล่าวไม่เป็นผลดีต่อการดำรงความสัมพันธ์นะซ้ำยังส่งผลกระทบต่อแรงกดดันจากนานาชาติในประเด็นอาชญากรรมข้ามชาติที่กัมพูชากำลังเผชิญอยู่ค่ะดังนั้นการเปิดใจยอมรับและปฏิบัติตามข้อตกลง จี บี ซี อย่างจริงจังจะเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญในการคลี่คลายข้อพิพาทระหว่างไทยและกัมพูชาซึ่งจนถึงขณะนี้ค่ะยังไม่อาจเห็นทิศทางของการเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจนค่ะขณะที่เมื่อวานนี้ค่ะทางเพจ Army Military Force ค่ะได้โพสต์ข้อความค่ะระบุว่า สิบแปด ตุลาคมทหารเขมรลงคลิประบุนะบอมบอกว่าฝึกซ้อมยิงปืนใหญ่ทางภาคตะวันออกประเทศเพื่อรับมือภัยคุกคามต่อความมั่นคงของประเทศค่ะ นอกจากนี้ค่ะทางเพจยังได้ลงคลิปนะที่ระบุว่าทหารกัมพูชาค่ะลงคลิปพร้อมระบุว่ากำลังเคลื่อนย้ายปืนใหญ่ไปที่แนวหน้าค่ะ ขณะที่ก็มีความเคลื่อนไหวของหน่วย บี เอช คิว ค่ะของกัมพูชานะโดยมีการโพสต์รูประบุว่ามือสไนเปอร์อันดับหนึ่งของอาเซียนนะอันดับห้าของโลกพร้อมรับออเดอร์จากเบื้องบนค่ะทั้งนี้ค่ะในประเด็นของเชลยศึกกัมพูชาที่สื่อกัมพูชาได้เผยแพร่บทสัมภาษณ์ของนายปรักโซคนค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชาเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมาโดยระบุว่าเอกสารว่าด้วยความตกลงสันติภาพระหว่างกัมพูชาไทยซึ่งคาดว่าจะมีการลงนามโดยนายกรัฐมนตรีของทั้งสองประเทศฝ่ายไทยค่ะได้ตกลงที่จะปล่อยตัวทหารกัมพูชา สิบแปด นายทันทีหลังลงนามโดยมีประธานาธิบดีสหรัฐเป็นพยานในห้วงการประชุมสุดยอดอาเซียนปลายเดือนนี้ค่ะพลตรีวินไทยได้กล่าวต่อประเด็นดังกล่าวว่าสำหรับการส่งคืนทหารกัมพูชา สิบแปด นายค่ะอาจเป็นข้อเสนอของฝ่ายกัมพูชาในเวทีการประชุมระดับกระทรวงการต่างประเทศซึ่งขณะนี้ยังไม่ได้รับข้อมูลที่เป็นทางการแต่เชื่อว่าเรื่องดังกล่าวค่ะจะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนั้นคงต้องพิจารณาจากท่าทีความจริงใจและสัญญาณความร่วมมือที่ดีในการแก้ไขปัญหาของกัมพูชารวมถึงการตอบรับข้อเสนอในประเด็นสำคัญต่างๆของฝ่ายไทยในลักษณะที่มีแผนและก็รายละเอียดสามารถนำไปสู่การปฏิบัติได้จริงค่ะเช่นเรื่องการถอนอาวุธหนักออกจากบริเวณพื้นที่แนวชายแดนและเรื่องการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเป็นต้นทั้งนี้เพื่อพิสูจน์ถึงความเป็นปรปักษ์ระหว่างกันที่มีแนวโน้มลดลงอย่างชัดเจนจนถึงระดับที่จะไม่ส่งผลคุกคามฝ่ายไทยด้วยกำลังทางทหารในเรื่องนี้จึงไม่อยากรีบด่วนสรุปไปณเวลานี้ค่ะทั้งนี้ค่ะการควบคุมตัวเชลยศึกนะดำเนินไปโดยชอบด้วยกฎหมายสอดคล้องกับหลักกฎหมายและหลักมนุษยธรรมสากลซึ่งที่ผ่านมาค่ะคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศได้เข้าเยี่ยมเชลยศึกทหารกัมพูชา สิบแปด นายในหลายโอกาสแล้วนะจึงไม่น่ามีความกังวลใดๆสำหรับการปฏิบัติต่อเชลยศึกของฝ่ายไทยค่ะเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ
การเตรียมรับมือ ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สามหรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัยสามข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่หนึ่งนะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่าสามเดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กันซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกครั้งที่สามก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่สองนะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่สามนะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดย คุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ สิบห้า เล่ม เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เฉลี่ยเล่มละ หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาท เท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด